ครับ พ้อกับผมยวนไทบ้านโคกนะครับเนาะ บ่ได้หาอยู่หากินนะครับ เพราะว่าผมก็เลยเลี้ยงหมาอยู่ มี FC มาหานะครับ <laughs> ไปเบิ่งเขามาเฮ็ดหยัง FC มาหานะครับเนาะ ว่าทำอะไรนะ
มาเอาตอก
มาขอตอกครับ FC อยากได้ตอก <laughs> ตอกสั่นหนู แล้วสั่นเป็นไหม
เป็นอยู่ครับ
เป็นอยู่ <laughs> เอาเลือกเอาเลย มีอยู่แปดคู่ ให้คู่นึง แบ่งให้หลานไปใช้ครับ แล้วผามีไหม ผายิงหนู
ปืนแก๊ปครับ
ปืนแก๊ป ครับ <laughs> ถ้างั้นต้องไปสองคนสิ
ครับ
คนหนึ่งยิง คนหนึ่งสั่น
ครับ
อ๋อ เลือกเอา อยากได้คู่ไหน
คู่นี้นะ
เพราะว่ามันลุงทำไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือ 122 ชั้นในหนึ่งเส้น ข้างนอกสองเส้น เนี่ย แต่ละคู่ สามคู่นี่เหมือนกัน
อันนี้ 221
122 เหมือนกัน
122 เหรอ
เออ นี่คือชั้นในสุดน่ะหนึ่งเส้น
ครับ
ชั้นสองมามันจะเป็นคู่แบบนี้ ชั้นสามก็เป็นคู่แบบนี้ เห็นไหม
อ๋อ
ใส่คู่
122
นี่เวลาสั่นเราก็สั่นแบบนี้ เข้าหมายไปแล้ว ใช้ไฟสีเหลืองน่ะ ไฟหรี่ หรี่ให้ อย่าเปิดสว่างมาก เราเคาะข้างบนก่อน มาจับถ่ายรูปมา เราก็เคาะบนก่อนนะ เห็นไหม แล้วเราก็ฟังเสียงหนู มีหนูไหมนะ ไม่มี ยังไม่ดิ้นอีก เราก็เคาะอีก เคาะจนได้ยินเสียงหนูเคาะเคาะเคาะอะ บางทีบางตัวมันอยู่ไกล ไม่ต้องเคาะแรงนะ เคาะแบบนี้แหละ แล้วก็พอได้ยินเสียงหนูปุ๊บ เราก็เคาะลง สะบัดแค่ข้อมือเนี่ยนิดเดียว ไม่ต้องเคาะแรงเนี่ย แบบนี้ เนี่ย จังหวะ พอหนูมาใกล้ๆ เคาะเคาะเคาะมา อย่าหยุดสั่น เราเอาตอกลงต่ำเลย ปลายตอก หนูมันจะมาหาปลายตอก แล้วก็แหลก แหลกไว้นะ แล้วเวลาส่องไฟอย่าส่องใส่ตัวหนูนะ ไอ้ไฟกลมๆ ข้างในอะ ดูวงไฟกว้างๆ น่ะ ส่องวงกว้างๆ แล้วเราดูที่วงกว้างๆ เราอย่าเอาไฟส่องใส่ตาหนู ถ้าส่องใส่หนูปุ๊บนี่ หนูมันจะหนีเลยนะ ถ้ามันมาแล้วอย่าหยุดสั่น ถ้าเราสั่นหยุดแบบเนี้ย หนูมันก็มาตามเสียงตอก ถ้าได้ยินเสียงตอกมันก็มา ถ้าเราหยุดสั่นมันก็หยุดนะ สั่น ถ้าหนูเข้ามา ลุงหยกสั่นโอเค มันเข้ามาเนี่ย จ่อยิงนี่เลย <laughs> แจกตอก FC ไปครับ แล้วมีใครอยากได้อีกไหม
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้ ลอง ถ้าได้แล้วส่งผลงาน ถ่ายรูปส่งมาให้ลุงด้วยนะ
ครับ
โอเค ไปแล้วนะครับ กลับแล้ว FC ขอตอกสนับสนุนครับ วัยรุ่นหากินเนาะ ผมบ่ขาย ผมเอาให้ไปใช้ให้ซื้อเลย เพราะว่าวัยรุ่นหากินดีกว่าเข้ามาแต่งรถซิ่งกันวุ่นวันวุ่นวันตามท้องถนน สร้างความเดือดร้อนเนาะ นี่เขาเห็นคลิปผม เบิ่งคลิปก็อยากได้ตอกไปใช้เนาะ ก็บอกว่าให้มาเอา เพราะว่าบ้านใกล้ๆ กันนี้เนาะ ลูกหลาน ครับ ก็คลิปนี้บ่มีหยังเนาะ แค่ FC มาหาแล้วก็แจกตอกกันไปใช้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอนี้เนาะ เว้ากับวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ต้องเว้าไทยครับ เว้าลาวแบบบ้านผมนี่ฟังบ่รู้เรื่อง เว้ากันบ่รู้เรื่องเนาะ คลิปนี้ผมก็เลยได้เว้าไทย <laughs> เว้าภาษากลาง สำหรับคลิปนี้คืออำลาจากกันเลยครับ ผมยวนไทบ้านโคก สวัสดีครับ